สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายภาพแว่นตากันนะครับ จะมาดูขั้นตอนการ วางแผนนะครับ ต่อไปเราก็มาสร้างเรื่องให้แว่นตาก่อนนะครับ ต้นจากแว่นตานะ แว่นตาปกติเราใช้ ทำอะไรครับ ใช้ตอนอ่าน ก็ตอนเขียน เราอ่านอะไรกันบ้างนะครับ เราอ่านหนังสือ นะครับ ก็เราเขียน ลงในสมุดนะครับ ก็ แล้วสมุดนี่ เขียนเนี่ยต้องมีสมุดแล้วก็มี ดินสอ หรือ ปากกา จะตีความง่ายๆก่อนนะครับ หนังสือนี่ก็ต้องมีหนังสือ เล่มเดียว หรือ หลายเล่ม ครับ ก็ จริงๆมันแตกออกได้อีกนะ นอกจากนั่งอ่านหนังสือนี่ก็จะต้องมี นั่งระหว่างอ่านหนังสือ ระหว่างเขียนหนังสือนี่ก็ต้องมีกาแฟ ครับก็ต้องมีถ้วยกาแฟ หรือไม่ก็เพิ่มด้วยพวกบนโต๊ะที่อ่านหนังสือก็จะมีพวก แจกันประดับมา มีอะไรอีก กินกาแฟแล้วก็ต้องมีขนม ของว่างอ่ะ ครับ ก็มีอะไรอีก แจกันแล้วก็จะเป็นพวกแคคตัสพวกดอกไม้ สวยๆนะเผื่อได้ อะไรอีก แว่นตา อยู่ บน หน้าเลย อยู่บนหน้าเราบนหน้าคน ครับระหว่างอ่านหนังสือ ครับ ก็ เอาแค่นี้แล้วกันเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน ผมจะเอาแว่นตากับหนังสือแล้วก็แว่นตากับสมุดแล้วกันแค่นี้พอ วันนี้นะ พอดีไปเจอหนังสือเก่าๆอยู่เล่มหนึ่ง ข้างในเนื้อหามันจะ ตัวหนังสือค่อนข้างเยอะดีเอามาเล่นกัน แว่นตาได้นะ ของหน้าที่ หนังสือเยอะนี่ก็ได้ จับตรงนี้ ก็เอา แว่นตาใส่เข้าไปตรงนี้แล้วกันสร้างเรื่องราว นี่ ก็ จับไว้หน่อยแล้วก็ เดี๋ยว close up เข้าไป ที่เน้นแค่แว่นตาอย่างเดียวนะครับ ให้เห็นแว่นตาเต็มๆอย่างนี้ แล้วก็ โอเคเลยลั่นชัตเตอร์ได้เลย ครับ เดี๋ยวเอาเปลี่ยนมุมอีกมุมหนึ่งแล้วกัน เอามุม close หน่อย เอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอตรงกลางๆ เปลี่ยน โอ้ย อันนี้เนื้อหาเยอะเลย เปลี่ยนมุมนิดนึง ให้แว่นตาอยู่เอียงๆเหมือนเดิม แต่ว่าให้หลุดออกไป ให้หนังสือหลุดออกไปอย่างนี้ครับ ให้มีสเปซด้านบน มีพื้นที่ด้านบน แว่นตาอยู่ด้านล่าง พื้นที่ด้านบนเราก็จะสามารถเขียนตัวหนังสือตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็ได้ไปได้อีกสองมุมละ ขยับเข้าไปใกล้นิดนึง เพื่อให้เกิดพื้นที่ด้านบนสำหรับเขียนข้อความเยอะหน่อย เดี๋ยวจัดวางนี่นะ ยังจัดวางเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เนี่ยด้านบนเราก็จะเขียนข้อความเป็นทิ้งสเปซไว้เขียนข้อความได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนอีกเป็นแบบนี้เลย ทะแยงเลย ให้หนังสืออยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจัดนิดนึง เสร็จแล้วแว่นตาอยู่ด้านนี้เลยครับ นี่ก็ได้อีกมุมหนึ่ง <coughs> นี้เพิ่มดินสอหรือปากกาเข้าไป เพิ่มไปตรงนี้ก่อนก็ได้ เป็นดินสอที่เราใช้มาร์กนะครับ ก็ได้อีกซีนได้อีกภาพหนึ่ง คราวนี้เอาจัดใหม่เอาดินสอปากกาอย่างนี้ให้เต็มเฟรมโดยที่หนังสือยังอยู่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวขอตั้งให้หนังสือมันอ้วนๆหน่อย โอเคครับ วางไปเลยก็ได้ ทิ้งๆไปเลย ทิ้งๆไปเลย ก็ได้อีกภาพหนึ่งนะครับ ก็ในการอ่านหนังสือบางทีก็จะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะ อะไรนะที่เราคิดไว้เมื่อกี้ สมุดใช่ไหม สมุดมาด้วย เดี๋ยวไปหาสมุดกันครับแป๊บ ได้สมุดบันทึกมาแล้วนะครับ ก็สมุดบันทึกก็ต้องคู่กับดินสอ สอวางไว้นี่ก่อน วางไปก่อนนะครับ แล้วก็แว่นตา ได้อีกภาพแล้วครับ แล้วก็เราก็จัดวางใหม่ครับ สลับการจัดวางซ้ายขวาดูบ้าง นี่ก็ได้อีกใบหนึ่งนะครับ ก็สามารถจัดวางใหม่ได้ครับ อย่างนี้ดีกว่า ข้างใดข้างหนึ่งไปเลย โดยที่เปิดพื้นที่ไปเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ถ้าอย่างนี้ก็จะได้ ถ้าเราวางแบบนี้นะ เราจัดวางแบบนี้ เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ ใส่ตัวอักษรเข้าไปได้อีกนะครับ ง่ายๆนะครับ วันนี้ในการถ่ายภาพแว่นตานะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจทริคถ่ายภาพง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์เพจนะครับ แล้วก็กดติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจแฟนเพจนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ